อ่ะสวัสดีครับผม อยู่กับช่อง YouTube นายเท่กุดอนทุ่งไทย Channel ครับ ช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรเนาะ ครับวันนี้เราก็ ถอดโซ่ลำเลียงออกมาเช็คอีกรอบครับพี่น้อง คลิปนี้ผมจะอ่าพามาดามขั้นลำเลียงครับ แล้วก็ตัดโซ่ลำเลียงนะครับผม อ่ะมาดูไปพร้อมๆกันเนาะเช็คไปพร้อมๆกันครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็น อ่า เป็นเหล็กประมาณ เอ่อ สี่หน ครับประมาณสี่ห้าหนนะครับประมาณนี้ครับ ตัดดามประมาณนี้ ก็คือเอาอ่าจะเอาความแข็งจากไฟอ่าไฟลวดเชื่อมด้วยครับ ความร้อน แล้วก็เหล็กตัวนี้เนาะ พอได้เติมกันพี่น้องความแข็ง ถ้าใส่เรียบร้อยประมาณนี้ครับ อันนี้อ่าป้าเป็น เฮ็ดประตูครับผม ทำประตูบ้านเองครับ อันนี้อาชีพเก่านะครับผม <laughs> อาชีพเก่าเมื่อยี่สิบปีก่อนครับผม แต่ก่อนก็ทำเหล็กดัดครับ พวกเหล็กดัด อันนี้คือลกหน่อยครับ พวกเหล็กดัดครับ ก็ถอดออกจากรถเกี่ยวมาแล้วครับ รอบที่สอง ก็จะมาตัดครับ อันนี้คือบูทแตกหนึ่งข้างครับนี่ บูทสูครับรุดออก เอากระสีมาเลือกตัดเอาข้างที่มันดีไปครับ ข้างนั้นดี แต่ว่าข้างนี้รุดออกละ ก็เลือกตัดเอาข้างนี้ครับ ก็น่าสิได้ตัดเอ่อคอนี้แล้วครับเนี่ย น่าจะได้ตัดข้อนี้ครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะยานมากครับ มันหย่อนมาก น่าสิได้ถอดออกคันหนึ่งพี่น้อง คันนี้แหละครับ เดี๋ยวผมเชื่อมเสร็จแล้วก็ จะพาไปตัดโซ่ในรถเนาะอ่ะโอเคครับผม อ่ะโอเคครับ อันนี้ก็เชื่อมเสร็จไปที่เรียบร้อย อ่าเชื่อมเรียวแล้วครับพี่น้อง ที่เหลือเฮากะ อ่าเป็นการตัดโซ่ลำเลียงครับ เป็นขั้นตอนต่อไปเนาะ อ่าลักษณะดามก็เอามาดูประมาณนี้ครับ ผมกับสีดำประมาณนี้ อ่าเชื่อมแล้วแต่แล้วแต่ชอบนะครับอ่าเชื่อมเนี่ย ที่ห้างก็แล้วแต่มักครับพี่น้อง ส่วนด้านหลังผมก็จะอ่าแตะเอานิดหน่อยนะครับผมกะสี มากๆไปจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่า มันเป็น ผมซื้อมาปั๊บของนอกครับพวกอ่ากันนี่มันมัก มันมักหลวมพี่น้องน็อตตัวนี้มันบ่อยู่ น็อตมันคายครับ ไม่รู้ว่ายังไงนะ มันน่าจะเป็นที่ของหรือเปล่า มันมันคายครับผม หลังลำเลียงผมมันมันคายครับผมก็เลยเสื่อมแต้ไว้ ครับเสื่อมอะไรเสื่อมฝั่งเดียวครับ ข้างละจุด ฝั่งในบ่ได้เสื่อมครับ อ่าดามกับดามอ่าดามฝั่งใหญ่ครับผมดามฝั่งใน เหล็กมันเล็กครับ ปกติถ้าได้ ได้หกหนนี่น่าจะพอดีครับผมได้หกหนพอดีเลย อันนี้มันสี่หนมันเล็กไปครับ แต่ว่ากับพ่อได้เติมกันอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่า ไฟเสื่อมอ่าขีเสื่อมมันก็ คือสีแข็งเติมกันอยู่ครับ ถามว่าดำเพราะหยังกะเพื่อให้มันแข็งครับพี่น้องตอบยังไงเนาะ เพราะว่ามันไม่ไม่ใช่ของศูนย์ครับมันอ่อนมาก นี่ผมแค่ไปเกี่ยวอ่าอะไรกว่าๆครับ มันก็ได้ได้มาสองเปี่ยวอยู่สองขันครับ แต่ว่าผมดัดกลับคืนแล้ว ขนาดแค่สองไหลไหลกว่าๆสองไหลครับพี่น้องมันยังแค่นี้ แสดงว่าเหล็กเหล็กมันอ่อนมากครับเหล็กตัวนี้มันอ่อนมาก แต่ของศูนย์ผมนะมันมันสึกตรงนี้ครับ มันมันบางแฮงพี่น้อง มันก็เป็นที่มันมันกวงล่ะผมบ่ได้ดัด อีกอย่างหนึ่งผมกะมันก็บ่ทนถอดเนาะพี่น้องเนาะมันหลายตัวแฮง ไอ้บล็อกลมบล็อกไฟฟ้าผมก็ไม่มีนะครับ ใส่แห้งหมุนอย่างเดียวครับผม ก็เลยต้องซื้อมาทั้งชุดเลย แต่ว่าเป็นของนอกมันไม่แข็งครับ ครับถ้าจะดามก็ลักษณะนี้นะครับ ดามแบบนี้ได้เลยครับ ก็ไม่เชื่อมมากก็ได้ครับเชื่อมทีทีเอาแต่ทีทีเอาบ่ต้องเชื่อมหลาย ครับ เชื่อมทีทีเอาพี่น้อง ก็ประมาณนี้ครับ ก็วันนี้น่าจะยังไม่ได้ตัดให้ดูนะครับพอดีผมต้องไปอ่า ส่งตัวนี้ครับตัวเกลียวดันเนี่ย ครับ พี่น้องเพื่อนก็สั่งเข้ามาอีกครับชุดหนึ่ง เมื่อวานก็ส่งไปสองสุด ครับสั่งมา จัดส่งให้ครับผมสั่งมาก็จัดส่งให้ครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็ค่ำแล้วเอาไปฝากไว้ ฝากไว้ให้ญาติส่งให้นะครับ ในตัวอำเภอ พรุ่งนี้ผมก็จะมาตัดโซ่ต่อเพราะว่ามันค่ำแล้วพี่น้อง ค่ำแล้วครับ ลักษณะการตัดก็ ย่อนตัวนี้ครับพี่น้อง ก็ย่อนเข้ามาให้มันสุดครับแบบรถ รถมอเตอร์ไซค์รถโซ่ทั่วไปนะครับ ตัวนี้ผมก็จะเอามาปิดนะครับ สายพานลงสีมาปิด ปกติมันก็ จะได้เลื่อนขึ้นมาอีกนะครับมันก็เหลือไม่มากครับประมาณ หนึ่งเซนนี่แหละ หูมันนะครับ ก็หย่อนให้สุดแล้วก็เอาโซ่ลำเลียงเข้าไปเทียบ เทียบดูนะครับว่าเราจะตัดแค่ไหนเนาะ ก็หลายคนก็คงจะรู้เนาะ อ่ะผมผมก็ทำแบบนั้นนะครับ ทำแบบเดียวกัน ครับดึง ดึงมาครับพี่น้องแล้วมาเบิ้งเขาจะเอาคอได้ออก กับแบบโซ่รถมอเตอร์ไซค์แหละครับพี่น้อง เอาพอประมาณครับเพื่อ เพื่อเอาเขานำ ตัดออกไรมันกะหาเสียเขายากครับไม่ต้องเอาออกไร ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็ สั่งได้นะครับเนี่ยสั่งได้สั่งได้ ช่วงนี้ก็ มีตลอดครับ มีให้ตลอดครับพี่น้อง ใส่ง่ายครับ ซื้อไปกับมาซุปกรุบเอาเลยครับ ใส่ง่ายครับพี่น้อง อย่ามาใส่เบิ่งจังหน่อยครับ นี่ครับ ลักษณะการใส่ ก็ประมาณนี้ครับ เสียมไล่ไปเลยครับนี่เสียมไล่ไปน้ำใบเกลียวนะครับ ตัวนี้กระบิดเข้าไปหาเกลียวเดิมมัน ทางในครับ สูตรก็ตามคลิปก่อนๆที่บอกไปนะครับ เลยมันมันลุกเข้าไปครับมันบุ๋มก็เอาเกลือมันเลยไม่ถึงครับ ครับใส่ง่ายครับ ประมาณนี้ครับผม ส่วนเหล็กตัวนี้ก็ เป็นเหล็กเก้าเอาล้อมเกลียวครับล้อม แต่ก็มีฉากค้ำครับ ฉากค้ำครับพี่น้อง อ่ะ